สยบข่าวเลิก พระเอกช่องสาม ควงแฟนสาวหวานไกลถึงเกาหลี ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าคู่รักคนดังคู่หนึ่งความสัมพันธ์ระหองระแหงส่อแววเลิกรา ซึ่งหลังจากที่มีคนปล่อยคำใบ้ออกมา ชาวเน็ตหลายๆคนต่างพุ่งเป้าไปที่คู่ของพระเอกหนุ่มตงตง กฤษกร กับแฟนสาวเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ ซึ่งหลังจากนั้นหนุ่มตงตงก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้รักกันดี และเมื่อถูกถามถึงเรื่องราวความเจ้าชู้ หนุ่มตงตงเผยว่าผมจะบอกทุกคนเสมอนะว่าผมเป็นคนเจ้าชู้ ผมยอมรับ กับเบสผมก็ยอมรับมาตั้งแต่ตอนแรกเลย พูดกับแม่เขาด้วยว่าผมเป็นคนเจ้าชู้นะ แต่เวลาที่ผมเจอแล้วผมก็จะรู้ว่าควรทำอะไร ล่าสุด สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งคู่ก็ได้สยบข่าวลือเลิกรา ด้วยการควงกันแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงประเทศเกาหลีใต้ และได้คล้องกุญแจคู่ด้วย หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย